อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งห้าแปดกันแล้วนะคะพี่ๆขาอ้าวเช่นเคยนะคะพี่ขากราบฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะยังไงกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะพี่นะอ้าววันนี้แม่บ้านก็เอ่อเป็นนี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางจาก อ่านี่นะคะแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะคะสระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยจ้ะอ้าววันนี้เรามาดูรายการแรกกันนะพี่นะรายการแรกวันนี้เป็นสมเด็จเก่าๆเลยนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ อ่านี่เป็นสมเด็จเก่านะพี่จ๋าเป็นลักษณะสมเด็จเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นสมเด็จเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะ อ่านี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะสมเด็จเก่านะพี่นะ นี่นะคะ อ่าอันนี้เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นเนื้อสมเด็จเก่านะพี่ๆเป็นเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะคะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะพี่ขาไม่มีแตกมีบิ่นนะคะพี่ๆองค์นี้ยังสมบูรณ์ดีอยู่เนาะพี่เนาะ อ่านี่นะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋ายังไงดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะรายการถัดมาเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นแบบนี้นะคะพี่ขาวันนี้มีมาใหม่นะพี่มาใหม่เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่เป็นด้านขอบนะพี่เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อ่านี่นะคะพี่ขาเป็นปกโพเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะอ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาหลังยันสิบนะพี่นะรายการนี้ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังยันสิบนะคะพี่พี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะพี่ขายังสวยยังดูดีอยู่นะคะพี่พี่อ่านี่จ้ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้จ้า อ่านี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ขานี่นะคะด้านหลังยันยังคมชัดนะพี่นะเสาห้าวัดช่องแคแบบนี้เลยนะคะพี่ขารายการนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาหลังยันสิบเนาะพี่เนาะอ่าพี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาได้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะ รายการนี้เป็นยักษ์เนื้อตะกั่วนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆกันเลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นยักษ์เนื้อตะกั่วเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นยักษ์ยักษ์เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นยักษ์เนื้อตะกั่วเก่าๆกันเลยเนาะพี่เนาะนี่นะคะมาดูความเก่ากันนะคะนี่เป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่ๆขอบเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นยักษ์เนื้อตะกั่วนะจ๊ะ นี่นะคะนี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะ เป็นยักษ์เนื้อตะกั่วเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่คะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะแม่บ้านนะจ๊ะพี่จ๋ายังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า อ้าวนี่นะคะพี่ขาเก่าๆกันเลยนะพี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมหลังตรายางนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา ดูความเก่านะพี่นะรายการนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมหลังตรายางนะพี่จ๋า นี่นะคะ อ่าเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆเป็นลักษณะสมเด็จเก่าๆกัน อันนี้เป็นด้านข้างนะคะพี่ขา ข้างเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่นะคะ เรามาดูด้านหลังนะพี่หลังตรายางนะพี่จ๋าเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่พี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมหลังตรายางนะคะ เก่าๆกันเลยนะพี่จ๋าเป็นตรายางออกสีเอ่อ ม่วงๆเนาะพี่เนาะน่าจะเป็นสีม่วงนะคะแม่บ้านมองนะพี่จ๋า รายการนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ขาหลังตรายางนะพี่นะสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขาสามารถขอรูปถ่ายสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ้าวรายการถัดมาเออเป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญเงินสองสี่หกสามนะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันเลยพี่จ๋า เป็นเหรียญเงินสองสี่หกสามนะคะพี่พี่นี่ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่นี่เป็นด้านขอบนะคะขอบเป็นแบบนี้จ้าอ่าขอบเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญเงินสองสี่หกสามนะพี่นะ นี่นะคะมีพศสองสี่หกสามนะพี่นะเป็นเหรียญเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เป็นเนื้อเงินเก่าๆเนาะพี่เนาะสองสี่หกสามพศลึกอยู่นะคะพี่พี่ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะพี่พี่อ้าวรายการถัดมาเป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะพี่นะ นี่นะคะเป็นกิ่งคองตะเคียนแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ อ่านี่นะคะพี่ค่ะมียันนะพี่นะยันบนยันล่างแบบนี้นะพี่นี่นะคะ เป็นพระกิ่งคองตะเคียนเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่พี่อ่านี่จ้ะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้ให้แม่บ้านนะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นเอ่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อสำริดวัดนาโคกนะพี่นะอ่านี่นะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่วัดนาโคกนะคะ อ่านี่จ้ะพี่จ๋า เป็นประมาณนี้นะคะพี่ขาเดี๋ยวยังไงรูปภาพไม่ชัดเจนติดต่อกันมาเนาะพี่เนาะพลิกไม่ทันหันไวนะพี่พี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยังไงติดต่อกันเข้ามาสอบถามขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่คะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสำริดวัดนาโคกนะพี่นะอ่าประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาวัดช่อง เอ่อน่าจะเป็นวัดช่องแคหรือเปล่าพี่ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาวัดช่องแคนะพี่นะ อ่านี่นะคะหลวงพ่อพรหมนะพี่นะแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะพี่จ๋าพูดผิดพูดถูกไปยังไงเนาะพี่เนาะ ยังไงก็กราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่จ๋าขอบเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะอ่านี่นะคะพี่ เป็นลักษณะขอบเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนาะพี่เนาะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นรูปหล่อโบราณนะพี่จ๋าหลวงพ่อจาดนะพี่นะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นหล่อโบราณเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะหลวงพ่อจาดนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่พี่เป็นหล่อโบราณเก่าๆแบบสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะพี่จ๋าใต้ฐานมีแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะพี่มีชื่อหลวงพ่อจาดนะคะพี่ขา นี่นะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ อ่านี่นะคะเป็นใต้ฐานเนาะพี่เนาะเก่าๆเลยนะพี่จ๋า เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่จ๋านี่นะคะประมาณนี้นะพี่นะเดี๋ยวไงสนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบเนาะพี่เนาะอ้าวรายการนี้เป็นเหรียญรอห้าเนื้อเงินนะพี่นะเป็นเหรียญรอห้านะคะมีสองเหรียญนะพี่อันนี้เป็นเหรียญแรกนะพี่นะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญรอห้านะคะพี่พี่อ่าเก่าๆนะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่รายละเอียดนี่สวยงามมากๆเลยนะคะพี่คะ นี่นะคะอันนี้เป็นด้านขอบนะพี่ขอบเป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะขอบขอบนี่ยังคมชัดอยู่นะพี่นะ อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่หลังเป็นกงจักรมีช้างแบบนี้นะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญรอห้านะพี่หลังกงจักรมีช้างแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ดูรายละเอียดนะคะพี่ขาสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะอ่าประมาณนี้จ้ะพี่จ๋า นี่นะคะอ้าวรายการนี้ก็เป็นเหรียญรอห้าเช่นกันนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา อ่านี่นะพี่คมๆสวยๆเลยนะพี่จ๋ารายละเอียดนี่ยังชัดเจนอยู่นะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญรอห้านะคะพี่ขามีสองเหรียญนะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองเนาะพี่เนาะสวยๆเลยจ้ะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่ขาขอบยังชัดทั้งสองเหรียญนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะขอบนะคะอ่ายังชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหลังมีเป็นช้างแบบนี้นะพี่จ๋า อ่าสวยๆเลยนะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญรอห้าเหรียญที่สองนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่านี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยจ้ะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะรายการถัดมาเป็นสมเด็จแซยิดนะพี่นะ สมเด็จแซยิดนะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าดูเนื้อสมเด็จนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อสมเด็จเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นสมเด็จแซยิดนะคะพี่พี่อ่านี่จ้ะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ขานี่จ้ะรายการนี้เป็นสมเด็จแซยิดนะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่จ๋าหลังเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะเอ่อ สมเด็จแซยิดเนาะพี่เนาะสภาพยังดูสมบูรณ์อยู่นะคะพี่ขาไม่มีแตกมีบิ่นเนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นสมเด็จแซยิดค่ะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขา มีตอกโค้ดนะพี่เหรียญนี้มีตอกโค้ดนะคะพี่ขาชมเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะพี่นะเหรียญหล่อนะคะพี่ขาหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะ นี่ค่ะพี่ อ้าวเหรียญนี้มีตอกโค้ดนะพี่จ๋าเดี๋ยวไปบ้านให้ชมเนาะพี่เนาะดูด้านขอบด้านข้างกันก่อนนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญเอ่อเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขา นี่นะพี่มีตอกโค้ดเลขสองนี่นะคะ เป็นตอกโค้ดเลขสองตรงใต้ฐานแบบใต้ล่างแบบนี้นะพี่ขาด้านล่างนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลตอกโค้ดด้านล่างนะคะพี่ขาสวยมากๆเลยค่ะพี่เหรียญนี้นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เปี่ยมนะคะพี่ขาหลวงพ่อเปี่ยมนะพี่นะ นี่ดูรายละเอียดกันนะพี่จ๋าเหรียญนี้ไม่ได้ตัดปีกออกนะคะพี่มาสภาพมาแบบนี้เลยนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมนะคะพี่ขาหลวงพ่อเปี่ยมไม่ได้ตัดปีกออกนะพี่นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะพี่ ป้า สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมนะคะ พระอธิการเปี่ยมนะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่ขอบไม่ได้ตัดนะคะพี่ขาไม่ได้ตัดขอบตัดปีกด้านข้างออกนะพี่นะอันนี้นะคะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันสวยๆเลยพี่จ๋ายันสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมเนาะพี่เนาะอ่านี่จ้ะสนใจนะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะเป็นหล่อเอ่อสวยๆเลยนะพี่จ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนเนาะพี่เนาะอ่านี่นะจ๊ะสวยงามมากๆเลยนะพี่นะสภาพยังดูสมบูรณ์อยู่เนาะพี่เนาะ นี่นะคะอ้าวนี่เป็นด้านหลังนะพี่นี่ค่ะพี่มีชื่อหลวงปู่หมุนมีตอกหมายเลขนะคะพี่ อ่ารายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาสองเก้าหนึ่งหนึ่งตอกหมายเลขแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะอ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสามหนึ่งนะคะ ชัดๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ายังไงดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้ะ พี่ๆท่านใดที่สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะพี่ขารายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขาปีสามหนึ่งเนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านขอบนะคะอ่าขอบเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าชมหลังกันนะพี่นะหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่พี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสามหนึ่งอ่าสวยๆเลยจ้ะนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา นี่นะพี่จ๋ารายการนี้เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ อ่านี่นะคะ เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่พี่ขอบเป็นแบบนี้เลยจ้ะ อ่านี่นะพี่ด้านหลังมีเป็นยันแล้วก็มีชื่อหลวงปู่นะพี่นะ สวยๆยันยันสวยๆชัดๆนะพี่จ๋าชื่อหลวงปู่วัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้เนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาใต้ฐานมีเป็นตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้นะคะพี่พี่อ่าสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะเป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะเนาะรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อสวงนะ อ้าวพี่ชมเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงเก่าๆเป็นหล่อสวยๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อ่ารายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะคะพี่ๆอ่าประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นด้านขอบนะพี่จ๋าขอบเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงเนาะอ่าสวยๆเลยจ้ะ นี่นะคะนี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงเนาะพี่เนาะอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะยังไงติดต่อกันเข้ามา ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า เนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า รายการถัดมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สุดนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขามีชื่อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้นะพี่จ๋าล็อกเก็ตสวยๆพร้อมห้อยนะพี่นะรับไปพร้อมห้อยได้เลยค่ะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สุดนะพี่นะนี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังของล็อกเก็ตเป็นแบบนี้เลยนะพี่จ๋ามีอักขระลงยันเนาะพี่เนาะอ่ารายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สุดนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะอ่าประมาณนี้นะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขา ปีศูนย์สามนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามเนาะประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ที่สนใจก็ติดต่อกันมาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางแม่บ้านก็มีเนาะพี่เนาะยังไงรบกวนพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดกันนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ขาเหรียญนี้ยังคมชัดดูสวยอยู่นะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะพี่จ๋า อ่านี่นะคะเก่าๆสวยๆกันแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ รายการถัดมาเป็นนางพญาเก่านะพี่นะ มีแร่ดอกมะขามนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเก่าๆมีแร่โชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะรายการนี้เป็นนางพญาเก่ามีแร่ดอกมะขามเนาะพี่เนาะ อ่าพี่ชมนะคะพี่ขาพี่ชมตามเนื้อนะคะพี่ขามีแร่ผุดขึ้นมาแบบชัดมากเลยนะพี่องค์นี้นะคะ สวยๆเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่หลังเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นนางพญาเก่านะคะพี่ขามีแร่ดอกมะขามโรยนะพี่นะ อ่านี่เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋ามีอีกองค์นะพี่นะในบ้านให้ชมอีกองค์นะพี่อ่านี่เป็นอีกองค์จ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่องค์นี้สีเข้มๆหน่อยเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะรายการนี้เป็นนางพญาเก่าองค์ที่สองนะพี่นะ นี่จะเป็นเนื้อเก่าๆนี่เลยนะพี่นะประมาณตามนี้เลยนะพี่จ๋า นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่พี่รายการนี้เป็นนางพญาเก่านะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆเลยนะพี่จ๋า นี่เป็นใต้ฐานนะพี่จ๋านี่นะคะ รายการนี้เป็นนางพญาเก่าองค์ที่สองนะพี่นะ เก่าจริงๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่คะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะสวยๆเลยจ้ะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้อยู่นะคะพี่พี่นี่เป็นด้านขอบนะพี่ขอบเป็นแบบนี้เลยจ้านี่นะคะ อ่านี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าหลังเป็นแบบนี้นะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยจ้านี่นะคะอ่าประมาณนี้นะจ้าพี่พี่ พี่พี่ที่สนใจก็ติดต่อกันมานะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่จ๋า อ่านี่นะคะพี่เป็นเหรียญกะไหล่ทองสภาพยังสวยๆอยู่นะพี่นะ กะไหล่ทองนะคะพี่ขารายการนี้เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญชินราชวัดกลางบางแก้วนะพี่นะกะไหล่ทองนะคะพี่ขา นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ มีเป็นยันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าตาสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนาะพี่เนาะกะไหล่ทองนะคะพี่ขาสวยๆเลยจ้ะพี่กะไหล่ทองยังอยู่แบบสวยๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญเอ่อเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะพี่นะนี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่จ๋าเป็นหล่อโบราณพระพุทธเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่ดูรายละเอียดแบบสวยมากเลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านขอบด้านบนมีเป็นห่วงห้อยแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะ อ่านี่จ้าพี่พี่ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะพี่นะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะพี่เนาะสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะอ่า รายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญเอ่อเหรียญรอเก้านะคะพี่เหรียญฉลองครองราชย์ครบหกสิบปีนะพี่จ๋า มาแบบนี้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวยังไงเอ่อพี่ๆก็ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปแกะออกมาถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ เป็นเหรียญรอเก้านะคะพี่ขาฉลองครบรอบเอ่อฉลองครองราชย์ครบหกสิบปีนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเนาะพี่เนาะเนื้อเงินนะคะเป็นเหรียญครองราชย์ครบหกสิบปีนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นเอ่อมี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 แบบว่าเป็นชุดมาแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่ด้านหลังก็มีเป็นแบบนี้นะพี่จ๋าหลังไม่มีอะไรนะพี่ อ่านี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญรอเก้านะคะพี่ขาฉลองครองราชย์ครบหกสิบปีเนื้อเงินนะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่จ๋าอ่า รายการนี้เป็นมีดหลวงปู่หมุนนะพี่นะอันนี้เป็นมีดหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาแม่บ้านไปถามที่บ้านเดิมมาให้เขามีเพิ่มเขามีแบบแบบนี้อีกนะคะพี่ขาแม่บ้านก็เลยลองมาพี่ๆได้รับชมกันเนาะพี่เนาะ เป็นมีดหมอหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขานี่นะจ้าสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่นะพี่มีชื่อหลวงปู่หมุนติดไว้แบบนี้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่นะคะ อ่านี่ค่ะพี่พี่ เป็นลักษณะมีดหมอหลวงปู่หมุนเนาะพี่เนาะ นี่นะคะอ่ะแม่บ้านให้ชมด้านในนะคะ นี่ค่ะพี่พี่เขียนว่าเสาห้านะพี่นะ นี่จ้ะ เขียนว่าเสาห้าแบบนี้นะพี่มีอักขระกันแบบนี้เลยนะพี่ขาเก่าๆสวยๆเลยเนาะ ด้านนี้มีชื่อหลวงปู่หมุนแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่พี่ รายการนี้เป็นมีดหมอหลวงปู่หมุนนะคะชมกันเนาะพี่เนาะอ่า อ้าววันนี้แม่บ้านนะคะพี่ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่พี่ วันนี้พี่ๆที่สนใจก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ นี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยจ้า แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาเอ่อยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาได้จ้า สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ้าววันนี้ก็ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะพี่ขาต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจจ้า วันนี้แม่บ้านขอจบคลิป อี พี ที่หนึ่งห้าแปดไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า